ปั้นจั่น ปรมะ เผยสัมพันธ์ใบเฟิร์น พัสกร สร้างความลำบากใจให้กับนักแสดงตลกรุ่นใหญ่จตุรงค์ มกจ๊กเป็นอย่างมาก หลังบุตรสาวคนสวยใบเฟิร์น พัสกร มีหนุ่มๆเข้ามาขนมจีบเพียบ ทั้งนิกกี้ณฉัตรและแจ็คแฟนฉัน ทำเอาพ่อรงปวดหัวไม่น้อย ไม่รู้ว่าใครจะชนะใจได้ แถมล่าสุดยังมีข่าวมาว่าบุตรสาวสุดที่รักกลับไปคบอดีตหวานใจ อย่างหนุ่มเจโม่ ด้วยมีโอกาสเจอจตุรงค์ในงานบวงสรวงละครซ่อนกลิ่นที่บริษัทสเต็ปพาวเวอร์ทรี เจ้าตัวได้เผยสเปคเขยในอนาคต แถมประกาศลั่นอยากได้แบบปั้นจั่น ปรมะ งานนี้เรียกได้ว่าไฟเขียวตลอดไม่มีแตะเบรก ถามถึงเรื่องใบเฟิร์นตกลงอยากให้ใครเป็นแฟนบุตรสาวนิกกี้ก็ดีนะ เพราะว่ามันขบวนสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่นิกกี้ ไอ้ปั้นจั่นก็คุยคุยกันอยู่นะ ปั้นจั่นมากระซิบบอกว่านิกกี้ไม่ได้เรื่องหรอก มันเรียกผมว่าพ่อ บอกว่าพ่อดูผมไปก่อนได้ไหม พิจารณาเป็นปั้นจั่นและนิกกี้ แจ็คไม่เอาขี้เตาเหม็น หลังจากที่ลุงรงเอ่ยปากยกให้ปั้นจั่น ปรมะ เป็นว่าที่เขยในดวงใจขนาดนี้ ก็ต้องมาถามหนุ่มปั้นจั่นกันบ้างแล้ว ซึ่งหนุ่มปั้นจั่นก็บอกว่าจริงๆแล้วตนรู้จักกับใบเฟิร์นมาประมาณสิบปีได้แล้ว และลุงรงก็แซวมาตลอด ตนก็บอกกับลุงมาตั้งแต่เด็กว่าบุตรสาวลุงน่ารักนะ แต่ถ้าถามกันแบบจริงจังว่าความสัมพันธ์ระหว่างตนกับสาวใบเฟิร์นจะมีโอกาสพัฒนาไปมากกว่าเพื่อนไหม ปั้นจั่นเผยว่าด้วยความที่รู้จักกันมานานก็อยากให้เป็นเพื่อนกันไปดีแล้ว เพราะเจ้าตัวเป็นคนเจ้าชู้อยู่กับใครก็คงลำบากไปหมด ถ้าเป็นเรื่องของอนาคตก็ไม่แน่ พร้อมอัปเดตสถานะหัวใจของตัวเองในตอนนี้ว่าโสด